สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีนัดกับลูกค้านะครับ ไปขนของแถวแถวคลองเจ็ดนะครับ หมู่บ้านธัญญาภิรมย์แกรนด์วิวนะครับ แล้วก็ไปส่งปิ่นเกล้านะครับ หมู่บ้านเศรษฐศิรินะครับ ป่ะลุยกันเลย ดูว่างานวันนี้จะยากจะง่ายยังไงนะครับ อาชีพอย่างนี้จะน่าทำไหมนะครับ ก็จากที่มีน้าท่านหนึ่งนะครับ มีหลายๆคนเลยแหละนะครับ ที่สอบถามผมเข้ามานะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปว่า อยากทำอาชีพแบบเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนนะครับ ก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ แบบนี้อย่าใจร้อนนะครับ ดูไปหลายๆที่นะครับ ศึกษาหาข้อมูล หาแนวทางหาลูกค้านะครับ อาชีพแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ต่างกัน ข้อดีก็คือได้ไปตามที่ต่างๆ ได้ไปคอนโดหรูๆที่ไม่เคยไม่มีโอกาสจะเข้าไป เข้าไปที่หมู่บ้าน เข้าไปในบ้านหลังที่สวยๆงามๆที่เราไม่ ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปตามที่ต่างๆ ไปทั่วประเทศนะครับ ไปสถานที่ที่เราไม่เคยได้ไปนะครับ ข้อดีของมันนะครับ ข้อเสียก็มีนะครับ ขับรถแบบนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับ เพราะเราอยู่บนท้องถนนนะครับ มีความเสี่ยงตลอดเวลา แต่เราก็ต้อง ขับรถระมัดระวังนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่าถนนไม่ใช่คู่นะครับ อย่าเรียนรู้ด้วยชีวิตนะครับ เดี๋ยว นี่เราก็มาถึงแล้วล่ะ รอลูกค้ามานะครับ เราก็รีวิวให้ดูเนี่ยครับ บ้านสวยมาก ถนนกว้างขวางนะครับ อันนี้ก็ชื่อหมู่บ้าน ธัญญาภิรมย์นะครับ แกรนด์วิว อยู่แถวคลองเจ็ดนี่เองนะครับ คลองเจ็ดธัญบุรีนะครับ หมู่บ้านนี้ผมก็มาครั้งแรกนะครับ ส่วนมากแถวๆนี้เป็นหมู่บ้านเรียงกันยาวเลย บางหมู่บ้านก็เคยเข้าไม่เคยเข้า นะครับ ของก็จะเป็นถุงๆ ก็เป็นพวกเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ เป็นตู้เป็นชั้นอย่างเงี้ย แล้วแต่ลูกค้าจะ ระบุมาครับว่าจะให้ขนอะไร ส่วนมากก็ไม่ได้ขนหมดบ้านครับ เราขนย้ายของตามบ้านก็จริงนะครับ แต่ถ้าจะขนหมดบ้านจริงๆต้องจ้างเป็นหกล้อเป็นอะไรไปนะครับ เราก็มีแค่รถกระบะก็รับได้เท่าที่รับไหวนะครับ ถ้างานใหญ่กว่านี้ก็ปล่อยให้คนอื่นเขาทำไปนะครับ อ่ะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ขึ้นของแป๊บเดียว ป้าเมื่อกี้แกก็ติดรถมาด้วยนะครับ เป็นแบบแม่บ้านนะครับ แต่ทำดูแลบ้านให้เจ้าของคนที่จ้างเนี่ย สอบถามแกมาว่าได้เงินเดือนประมาณ หมื่นสองหมื่นสามครับ แต่ก็ต้องโดนหักค่าหัวคิวนะครับ คือแก ไปสมัครเป็นพนักงานแล้ว พนักงานแบบอะไร บริษัทจัดหาแม่บ้านอย่างเงี้ย เขาก็หักแกไปพันสองเดือนละพันสองคือ แล้วแกก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่หมื่นต้นๆเนี่ยแหละครับ แล้ว แต่ก็ดีครับ ก็เขาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรทุกวันว่างั้นแกบอก ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นผมระหว่างแม่บ้านผมเลือกเป็นรปภดีกว่าครับ สบายกว่าครับ มีเวลาเลิกงานอะไรตรงตามเวลานะครับ ก็ไม่ได้ยาก แต่ถ้าเป็นแม่บ้านนี่แกบอกไม่ได้หยุดเลยครับทั้งวัน บางทีตอนกลางคืนก็ทำนะครับ ไม่มีเวลาที่ตายตัว แล้วแต่เขาจะเรียกใช้ว่างั้น แกก็บ่นจ้องแจ้งจ้องแจ้งให้ฟังตลอดทาง ก็สู้กันต่อไปครับ แกบอกว่าหมดสัญญาจ้างนี้ก็จะไปทำเป็นแบบอะไรอะ ดูแลคนแก่ดีกว่านะครับ อืม ทำงานแค่ดูแลคนแก่หน้าเดียวง่ายครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยดูแลบ้านก็ทั่วทั้งบ้านนะครับ ไม่จบไม่สิ้นว่างั้น ดูแลคนแก่ได้เดือนละหมื่นเจ็ดหมื่นแปดว่างั้น เพื่อนแกบอกรอหมดสัญญาจ้าง เนี่ยครับ ของก็ส่วนมากเอาไว้ชั้นแรก เอาไว้ตรงนี้หมดนะครับ ก็เมื่อกี้เจ้าของบ้านเขาโทรมาอีก บอกให้เอาอันเป็นถุงขึ้นไปไว้ชั้นสองให้หน่อยว่างั้น ว่ายกไม่ไหวนะครับ ก็จัดไปครับ โปรโมชั่นเสริม เล็กๆน้อยๆช่วยเหลือกันไปครับ นี่ครับ บ้านหลังนี้ก็สวยเชียว ไม่รู้ทำธุรกิจอะไรกันนะครับ บ้านหลังใหญ่โตเชียว จบครับงานวันนี้ไม่ถือว่ายากอะไรนะครับ ถ้าเป็นบ้านง่าย ถ้าเป็นคอนโดมีลิฟต์ก็ง่ายเหมือนกัน แต่จะยากมันวุ่นวายครับ ไม่แบบนี้แบบนี้เป็น private เป็นส่วนตัวดีนะครับ นี่แหละครับ ชีวิตแต่ละวี่แต่ละวันก็ขนของประมาณนี้ ก็ได้ออกไปตามที่ต่างๆที่ไม่เคยได้ไปนะครับ บางจุดเคยไปมาแล้ว บางหอเคยไปชี้ไปก็ นี่นี่เคยมาแล้วอะไรเงี้ย พูดกัน ตามภาษาคนกำลังจะแก่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีต่างจังหวัดเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีก็ถือว่าดีครับ เหมือนเราได้ไปเที่ยวนะครับ ใครอยากจะทำอาชีพแบบนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับ